สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เอก็อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้เอก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ไปออกหน่วยอาสาตัดผมฟรีเพื่อพ่อนะคะสำหรับใครที่แบบอยากตัดผมนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ เพราะว่าเราจะออกหน่วยอาสาเนี่ยไปยังสถานที่หรือบริเวณวัดต่างๆนะคะ ทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ อาจจะมีบ้านเด็กกำพร้าบ้างนะคะ โรงเรียนนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อกับผ่านผ่านทางอาจารย์มาได้นะคะ ที่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็จะมีการออกหน่วยแบบนี้ วันนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมานะคะ ซึ่งเพื่อนๆนักศึกษานะคะ ก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์นะคะ ก่อนลงมือปฏิบัตินะคะ ทุกคนก็จะถูกเทรนก่อนนะคะ ก่อนที่จะเจอลูกค้าในสถานการณ์จริงนะคะ วันนี้ก็รับบทเป็นประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ อาจารย์อาจจะเห็นว่าเราพูดเยอะนะ พูดเก่งก็เลยเออเชิญชวนเก่งนะคะ เราก็เลยแบบได้รับหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์นะคะ ในการเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ รวมไปถึงสุภาพบุรุษนักเรียนนักศึกษาที่ผมยาวนะคะ มาตัดผมได้ฟรีเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากนะคะ เดินทางมาท่องเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะคะ อันนี้เป็นหัวหุ่นนะคะ ก็จะเป็นนักศึกษาแล้วเราก็ผลัดกันตัดนะคะ ก็สนุกมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศด้านหลังนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวหุ่นนะคะที่มาทดสอบการตัดนะคะ แล้ววันนี้เอก็รับบทเป็นหลายอย่างมากๆเลยค่ะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมานะคะ วัดใหญ่สวยมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเรียนนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ติดต่อไปที่วิทยาลัยเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่นะคะ ส่วนใครที่แบบอยากตัดผมจริงๆนะคะ ก็ไปตามหน่วยอาสาได้นะคะ เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมแบบนี้กันทุกสัปดาห์นะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ส่วนใหญ่นักศึกษาที่มาตัดนะคะ ที่เป็นช่างนักศึกษาช่างเนี่ยก็จะเป็นมีงานประจำกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนทุกท่านก็มาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะ ก็มาเป็นหน่วยอาสา เป็นการทำบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ที่มาท่องเที่ยวนะคะ มาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ได้ตัดผมฟรีไปด้วยนะคะเรียนเชิญ